ในปี 2013 ณ ร่องลึกมาเรียนาเทรนช์ได้มีประตูมิติถูกเปิดออกและนำพาอสูรกายขนาดมหึมาออกมา เจ้าสิ่งนั้นได้ก่อความเสียหายมากมายตั้งแต่เขตอ่าวซานฟรานซิสโก ทำลายสะพานโกลเด้นเกตส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน ก่อนจะมุ่งหน้าไปทางเลียบชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐ และสร้างความเสียหายมากมายนานกว่า 6 วัน กองทัพอเมริกาและกองกำลังของอังกฤษได้ร่วมมือหาทางหยุดยักษ์อสูรตนนี้ แต่ทว่าไม่ว่าพวกเขาจะใช้มิสไซล์หรือหน่วยรบมากขนาดไหน ก็ไม่มีท่าทีจะโค่นมันลงได้จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจทิ้งหัวรบนิวเคลียร์จำนวน 3 หัว ถึงจะสามารถหยุดยั้งการโจมตีนี้ได้ โดยต่อมามนุษยชาติจะได้รู้จักกับเจ้าอสูรกายตนนี้ในชื่อไคจู และเหตุการณ์แห่งความพินาศนี้จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ว่าวันสังหารเคเด และไม่นานพวกเขาก็จะทราบด้วยว่าไคจูมันเป็นมากกว่าสัตว์ประหลาด และเหตุการณ์เคเดที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น The Codex ในวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของไคจูและผู้สร้างของมันกัน ผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ OPHTUS Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ทำจากสเตนเลสชนิดพิเศษที่โคตรทน กับเลนส์ช่วยถนอมสายตาครับ ฟาร์มได้นานขึ้น หาข้อมูลได้นานขึ้น เล่นเกมได้นานขึ้น มาพร้อมกับดีไซน์สุดหรูครับ ใส่พร้อมกับหูฟังได้สบายๆ ใครที่กำลังมองหาแว่นกรองแสงกะใช้ยาวๆ ก็ขอฝาก OPHTUS ไว้ด้วยครับ โดยใครที่สนใจก็เชิญที่แฟนเพจของทาง OPHTUS ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด Codex เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ ไคจูตัวมันคือชื่อเรียกเหล่าอสูรกายที่ออกมาจากรอยแยกบริเวณพื้นสมุทร Challenger Deep ณ ร่องลึกก้นทะเลมาเรียนาเทรนช์ในภาพยนตร์ภาคแรกสุดของแฟรนไชส์ Pacific Rim ตัวมันค่อนข้างบอกที่ไปที่มาของไคจูไว้อย่างครบถ้วนครับว่าตัวมันคืออะไรมาจากไหนกายวิภาคเบื้องต้นเป็นยังไงจนถึงใครเป็นผู้ส่งมันมาเรียกว่าเป็นภาคที่ปูพื้นฐานได้อย่างครบถ้วนว่ามนุษยชาติเจอกับอะไรมาบ้างเป็นภาพยนตร์หุ่นยนต์สู้กับสัตว์ประหลาดที่ประสบความสำเร็จมากๆในช่วงนั้น เสด็จพ่อของผมกิโยโมเดโทโรมีไอเดียการสร้างภาคต่อมาตั้งนานแล้วครับก่อนวันฉายภาคแรกซะอีกตัวเขามีประเด็นมากมายอยากจะนำเสนอที่หนึ่งในนั้นคือการพาไปดูที่อีกฟากหนึ่งของรอยแยกทว่าเหมือนจะโชคไม่ดีแผนการสร้าง Pacific Rim ภาค 2 เจอมรสุมอย่างหนักทั้งจากตารางการฉายที่ต้องเลื่อนถึง 2 ครั้งปัญหาด้านเงินทุนของ Universal กับ Legendary Pictures ที่ต้องถูกขายให้กับกลุ่มทุนจีนและเนื่องจากภาคแรกก็ประสบความสำเร็จอย่างมากที่จีนมาเลยเลี่ยงไม่ได้ทำให้การถ่ายทำเกือบจะทั้งหมดต้องถูกย้ายไปที่ฝั่งนั้น ซึ่งด้วยเหตุนี้ครับกิโยโม เขาไม่อยากย้ายไปที่จีนเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เขาเลยขอถอนตัวจากโปรเจกต์เปลี่ยนตัวผู้กำกับรวมถึงคนเขียนบทด้วย โชคดีที่มันยังพอมีเค้าโครงที่ตัวกิโยโมกับทีมทิ้งไว้ให้บ้าง โชคร้ายที่พอเอามาปรับเปลี่ยนดัดแปลงเป็น Uprising แม่งจะเละเป็นขี้ สาเหตุที่ผมนำประเด็นนี้มาเล่าก็เพราะว่าเนื่องจากความขาดตอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของตัวแฟรนไชส์มันเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างใน Pacific Rim มันไม่ค่อยต่อเนื่องครับภาคแรกบอกอย่างภาคต่อมาบอกอีกอย่างนิยายบอกอย่างและแอนิเมชันก็บอกอีกอย่าง มันเลยทำให้อาจมีบางส่วนที่มันค่อนข้างซับซ้อนกว่าที่มันควรจะเป็นวนไปวนมา รวมถึงตัวผมก็ไม่ได้ติดตามแฟรนไชส์นี้แบบวิญญาณตามติดเลยอาจจะมีบางส่วนที่ผมเข้าใจผิดพลาดไปบ้าง สามารถเม้นแก้ตรงนี้ได้นะครับแต่เราก็ไม่ต้องเครียดมากประเด็นหลักของเราในคลิปนี้ไม่ใช่ไทม์ไลน์เหตุการณ์แต่เป็นตัวไคจูและผู้สร้างของมัน แม้จะถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดลึกลับจากต้นกำเนิดชื่อของมันไคจูในภาษาญี่ปุ่นแต่เจ้าสิ่งนี้มันก็ไม่เชิงเป็นสัตว์ซะทีเดียวครับแต่ตัวมันคืออาวุธมีชีวิตที่ถูกส่งมายังโลกด้วยจุดประสงค์ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว แผนการทุกอย่างถูกวางไว้และตัดสินมาเป็นอย่างดีช่วงปี 2013 ในเหตุการณ์วันเคเดย์โลกมนุษย์อยู่ในเฟสลงมือ ผู้สร้างเหล่าไคจูนี้ถูกเรียกว่า Precursor เป็นพวกกลุ่มนักล่าอาณานิคมที่มักจะตระเวนบุกรุกพิชิตดวงดาวต่างๆเพื่อเผาผลาญทรัพยากรที่มีอยู่จนหมดก่อนจะย้ายไปดวงดาวถัดไปและถัดไปมนุษย์ไม่เคยรู้ถึงการมีอยู่ของมันเลยครับจนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อนิวตันกิสเลอร์ได้ตัดสินใจทำ drift เชื่อมต่อประสาทของตนเองเข้ากับสมองของพวกไคจูและทราบถึงแผนการยึดครองโลกของพวกมัน ส่งผลทำให้พวกเยเกอร์ต้องรีบลงมือและปิดประตูมิตินี้ให้ได้ ลักษณะทางร่างกายของ Precursor นั้นค่อนข้างไปในทางสัตว์ทะเลครับใน Art Book Pacific Rim Man's Machine and Monster ได้มีการบอกไว้ว่า Precursor นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างสูงเฉลี่ย3.60 เมตรและมีอายุขัยที่ยืนยาวมากๆโดยรวมจะมีลักษณะคล้ายกับสัตว์จำพวกแมลงน้ำมีเปลือกหุ้มอยู่ตลอดทั้งร่างกายมีแขนสี่ข้างที่มีปีกซ่อนอยู่โดยเมื่อกางออกมาแล้วตัวปีกจะมีลักษณะโปร่งใสสามารถมองทะลุได้เช่นเดียวกับร่างกายของมันที่สามารถมองเห็นอวัยวะภายในได้ ส่วนหัวของ Precursor จะมีลักษณะเป็นเขาที่ยื่นออกมาจากใบหน้าพร้อมกับดวงตาขนาดเล็ก6ดวงคล้ายกับฉลามและมีเปลือกที่สามารถเปิดปิดได้ ส่วนล่างของ Precursor จะมีลักษณะคล้ายกับก้ามปูและมีช่วงท้ายคล้ายกับมดที่เชื่อมติดกับต้นขาเป็นเนื้อเดียวกันโดยรวมกิโยโมบอกว่าดีไซน์ของ Precursor นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนความสยองจากต่างดาวเพื่อให้เจ้า Precursor มันมีรูปร่างที่แปลกมากจนยากเกินกว่าจะเข้าใจ ที่เมื่อจ้องไปในดวงตามันแล้วสิ่งเดียวที่มนุษย์จะรู้สึกก็คือความกลัว แน่นอนถึงพวก Precursor จะมีร่างกายที่ประหลาดขนาดไหนแต่จากข้อเท็จจริงที่มันสามารถสร้างไคจูขึ้นมาได้มันก็หมายความว่าเจ้าพวกนี้มันเป็น sentient มีสติสัมปชัญญะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจิตสำนึกร่วม Hive Mind แบบไคจูหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมากพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นแมลงจากต่างดาวแทบทุกชนิดในโลกภาพยนตร์เป็น Hive Mind ทั้งหมด เท่านั้นยังไม่พอใน artbook อีกเช่นเดียวกัน ได้มีการบอกไว้ว่าพวก Precursor พวกมันมีโครงสร้างทางสังคมที่ค่อนข้างซับซ้อนครับ และแสดงความเข้าใจคอนเซปต์ของการแบ่งแยกชนชั้น จนไปถึงแฟชั่นเครื่องแต่งกายและการเลี้ยงสัตว์ ภายในสังคมของ Precursor เท่าที่มีการบันทึกไว้ จะแบ่งแยกวรรณะทั้งหมดออกไป 3 วรรณะด้วยกัน Ambassador Bishop และ Cardinal ถ้าเรียงจากต่ำไปสูงตามความคิดผมนะครับ Ambassador เป็นทูตเป็นตัวแทน ในไบเบิลจะหมายถึงคนในศาสนาคริสต์ถ้าเข้าใจไม่ผิด Bishop พระสังฆราช เป็นผู้ดูแลสังฆมณฑลออกแนวสูงสุดในเขตนั้นๆ และพระคาร์ดินัลก็คือตำแหน่งรองสูงสุด เป็นเหมือนกับที่ปรึกษาโป๊ปทั้งหมดนี้อิงตามศาสนาคริสต์นะครับ โดยจุดบ่งบอกวรรณะของพวก Precursor จะอยู่บริเวณหัวของพวกมันครับ ในภาพคอนเซปต์เราจะเห็นว่าหัวของ Precursor มันมีลักษณะเป็นมงกุฎแบบต่างๆ อย่างในภาพที่เราเห็นก็คือ Precursor rank Bishop ในด้านแฟชั่น ที่ถึงผมจะบอกว่ามันคือแฟชั่นแต่อีกนัยนึง มันก็ไม่เชิงเป็นเช่นนั้นนะครับ พวก Precursor ไม่ได้มีเครื่องแต่งกายตามความเข้าใจของมนุษย์ เพียงแต่ว่าลักษณะร่างกายของมันการออกแบบ มันจะไปละม้ายคล้ายกับเหล่าขุนนางฝรั่งเศสช่วงก่อนปฏิวัติ ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือส่วนหัวของมันนี่แหละ ที่มันจะใหญ่ฟูตามขนบของชนชั้นสูง ส่วนเรื่องการเลี้ยงสัตว์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเช่นกัน ในรูปเราเห็นว่าด้านข้างของ Precursor มันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ด้วย ที่ลักษณะโดยรวมของมันก็จะคล้ายกับ Precursor นั่นแหละ แต่จะมีสรีระที่แตกต่างกัน เดินสี่ขา และมีศีรษะรวมถึงมงกุฎด้านบนที่แตกต่างออกไป เจ้าตัวนี้ถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงครับ ก็จะเป็น Precursor ในวรรณะที่ต่ำกว่า Bishop artbook บอกว่ามันคือคาร์ดินัล ตรงนี้ผมค่อนข้างไม่แน่ใจว่าเขาจัดเรียงรูปยังไงนะครับ ถ้าอิงตามศาสนาคาร์ดินัลสูงกว่าบิชอปอยู่แล้ว มันเลยมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะสลับกัน ตัวที่ยืนอาจจะเป็นคาร์ดินัลส่วนตัวที่คลานอาจจะเป็นบิชอป ตรงนี้ไปเดากันเอาเอง การมีอยู่ของไคจูเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์อย่างดีครับว่านอกจาก Precursor มันจะเป็น sentient แล้ว พวกมันยังมีเทคโนโลยีหรือวิทยาการที่สูงส่งมากๆ โดยเฉพาะในหมวดหมู่ Biomechanics Genetic Engineering การตัดต่อพันธุกรรมและชีวกลศาสตร์ สูงส่งมากๆถึงขนาดสามารถสร้างสุดยอดสิ่งมีชีวิตแบบไคจูขึ้นมาได้ ที่เมื่อเราไปดูระบบการทำงานภายในของตัวมัน ตัวเรื่องบอกเองเลยว่ามันซับซ้อนมากๆจะเรียกได้ว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆของ Precursor ก็คือวิทยาการอันล้ำสมัยของพวกมันเองนั่นแหละ และมันก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าไคจู มันอาจจะไม่ใช่ผลงานชิ้นเดียวของพวก Precursor ก็ได้ จากสิ่งต่างๆที่เราเห็นในตอนจบ Pacific Rim ภาคแรก บวกกับงานคอนเซปต์ใน artbook เราจะเห็นได้ชัดเลยครับ พวกสิ่งต่างๆที่ Precursor ใช้ พวกเทคโนโลยีต่างๆ มันจะมีความเป็นออร์แกนิกอยู่ระดับหนึ่ง ในภาพด้านซ้ายสุด เราจะเห็นเป็นกรงที่แลดูคล้ายกับโครงกระดูก เป็นที่ที่ Precursor ใช้จับพวกไคจูเอาไว้ ซึ่งทั้งหมดมันอาจจะเนื่องมาจากด้วยความก้าวหน้าในด้านการตัดต่อพันธุกรรมของพวก Precursor เอง มันเลยทำให้พวกอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เทคโนโลยีเตาหลอม DNA ที่ใช้สร้างไคจูจนไปถึง infrastructure ต่างๆของพวกมัน จะมีความเป็นชีวจักรกล ถูกสร้างมาโดยที่มีสารอินทรีย์เป็นส่วนประกอบ และไม่แน่ว่ารูปร่างของมันในตอนนี้ ก็ไม่ใช่รูปลักษณ์ดั้งเดิมของพวกมันด้วย แต่อาจจะถูกตัดต่อพันธุกรรมมาบางส่วนแล้ว ถ้าไม่ใช่ทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของพวกมันเอง ที่ผมบอกว่าพวก Precursor มันอายุยืน ก็อาจจะมาจากสาเหตุนี้ก็ได้ครับ ตัวมันสามารถอยู่ได้เป็นหลักล้านปี แต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะมาจากเหตุผลอื่น สถานที่ที่ Precursor อยู่มันถูกเรียกว่า Anteverse เป็นดวงดาวต่างมิติที่อยู่อีกฟากหนึ่งของรอยแยก โดย Anteverse นี้จากที่เห็น ตัวมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างยากต่อการเข้าใจ แต่ถ้าลองสังเกตไปทีละส่วน ดวงดาว Anteverse นี้มีลักษณะเหมือนกับทุ่งโล่งกว้าง มีกลุ่มเมฆลอยตามอยู่บริเวณพื้นด้านล่าง และเมื่ออิงตามนิยายแล้วภายในดาวดวงนี้ จะมีทะเลขนาดใหญ่ที่บรรจุของไหลชนิดหนึ่งเอาไว้ คล้ายกับน้ำที่มีความหนืดสูง ที่ตัวมันเป็นสสารหลักที่ Precursor ใช้ในกระบวนการสร้างชีวิต อาจจะเป็นสารอาหารไม่ก็อะไรที่คล้ายกัน และอย่างที่บอกไปเทคโนโลยี infrastructure ต่างๆของ Precursor จะมีลักษณะคล้ายกับชีวจักรกลที่มีสารอินทรีย์เป็นส่วนประกอบ ภายใน art book เราจะเห็นเหมือนกับแท่งควบคุม และกรงที่ไว้ใช้ขังไคจู สิ่งก่อสร้างต่างๆโดยรวมคล้ายกับแมลง และมีพายุสายฟ้าพัดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสถานที่ที่เราได้เห็นตอนจบ มันคือบางส่วนในอาณาจักรของมันครับ เป็นโรงงานผลิตไคจูที่ตั้งอยู่เหนือเมฆขึ้นไป ซึ่งแวบแรกที่ดู เราต่างคิดว่าเจ้าโรงงานนี้ หรืออาจจะรวมทั้ง Anteverse เลย มันตั้งอยู่ใต้น้ำครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ สาเหตุที่เราเห็น Gipsy Danger ลอยลงมาอย่างช้าๆเหมือนกับอยู่ในน้ำ มันเป็นเพราะว่าบริเวณนั้น มันคือเสาแรงโน้มถ่วงครับที่ Precursor สร้างขึ้น เพื่อใช้ในการขนส่งไคจูขึ้นไปประตูมิติด้านบน โดยสาเหตุที่ทำให้พวก Precursor บุกมายังโลกมนุษย์นั้น เป็นเพราะว่า Anteverse ของพวกมันกำลังจะตายครับ ส่วนสาเหตุไม่ได้มีบอกไว้ แต่ผมคิดว่ามันมาจากเจ้าดวงตาที่เราเห็นนั่นแหละ เจ้าสิ่งที่ส่องสว่างอยู่นี้ แม้มันจะเหมือนกับดวงตาครับ แต่จริงๆผมคิดว่ามันคือดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตายจากจุดดำบริเวณนั้น ที่น่าจะเป็นหลุมดำ มันเลยทำให้พวก Precursor ต้องหาดาวดวงใหม่เพื่ออาศัยอยู่ และโลกก็แจ็คพอตถูกเลือก พวก Precursor เลยสร้างไคจูขึ้นมาเพื่อล้างบางมนุษย์ โดยอย่างที่บอกไป เหตุการณ์วัน K-Day นี้โลกอยู่ใน phase ลงมือ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พวก Precursor มาเยือน ย้อนกลับไปในช่วงยุคไทรแอสซิก พวก Precursor ได้เคยมาเยือนโลกแล้วครับ แต่พวกมันก็พบว่าสภาพแวดล้อมในตอนนั้น มันไม่เหมาะที่พวกมันจะอาศัยอยู่ โดยเหตุนั้นพวก Precursor เลยต้องเลื่อนแผนการยึดครองโลกออกไปจนกระทั่งหลายร้อยล้านปีต่อมาในยุคของมนุษย์ เมื่อสภาพแวดล้อมมันถูกทำลายโดยเจ้าบ้านเอง พวก Precursor ก็พบว่าโลกนั้นตอนนี้มันเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยของพวกมันแล้ว ด้วยเหตุนั้นพวกมันจึงเริ่มแผนการการโจมตีในทันที เปิดประตูมิติ และส่ง Trespasser ไคจูตัวแรกออกมา ผมบอกเผื่อไว้แล้วกันนะครับ ภายใน Anteverse เวลาเดินคนละแบบกับเรา ไคจู พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูก Precursor สร้างขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์ในการยึดครองโลก โดยพวกมันได้ถูกสร้างขึ้นมาจากการนำเศษชิ้นส่วนของไคจูที่มีอยู่แล้วมาผ่านกระบวนการ Genetic Engineering นำมาดัดแปลงโคลนและผสมเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นไคจูตัวใหม่ ทำให้ถึงแม้ภายนอกไคจูแต่ละตัวจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลย แต่ภายในร่างกายส่วนมากแล้ว ก็จะมีกระบวนการทำงานที่คล้ายกันหมด แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอพวก Precursor สร้างไคจูเสร็จแล้ว พวกมันจะส่งขึ้นมาบุกทันทีนะครับ ไคจูทุกตัวจะถูกนำเข้าสนามประลอง และให้สู้กันเองซะก่อน แล้วจึงค่อยส่งตัวที่เหลือรอดไปบุกโลกมนุษย์ คล้ายกับพิธีโคดุคุ ที่จะให้แมลงหรือสัตว์มีพิษสู้กันเองจนกว่าจะเหลือตัวเดียว ในตอนที่มนุษย์ได้พบกับไคจู นักวิทยาศาสตร์ได้จัดระดับมันออกเป็น 5 ระดับด้วยกันครับ โดยการใช้มาตราวัดเซริซาวะที่จะทำการวัดอัตราการแผ่รังสี การแทนที่ของน้ำ และระดับความเป็นพิษ ระดับที่ 1 และ 2 จะเป็นในระดับที่อ่อนแอที่สุด ตัวไม่ใหญ่มากและก่อความเสียหายรวมถึงการปนเปื้อนไม่เยอะ ส่วนระดับที่ 3-5 จะจัดว่าเป็นไคจูที่แข็งแกร่งมากๆ และยากต่อการรับมือ ตัวใหญ่มีแรงมหาศาลพร้อมพลังความสามารถพิเศษ ซึ่งในตัวภาพยนตร์เราจะเห็นไม่ครบนะครับ แต่ถ้ารวมสื่ออื่นเข้าไปด้วย ยกตัวอย่างระดับละตัว ระดับ 1 Ripper ตัวนี้ในภาพยนตร์ไม่มีนะครับ แต่จะปรากฏตัวในแอนิเมชัน Pacific Rim The Black Ripper เป็นไคจูขนาดเล็กมากครับ สูงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น ประมาณม้าพันธุ์ดีตัวหนึ่ง แต่ก็เมื่อเทียบกับมนุษย์มันก็ถือว่าใหญ่อยู่ดี โดย Ripper จะมีลักษณะเป็นสัตว์สี่ขา ลำตัวสีน้ำเงิน ดวงตา 6 ดวง หูชี้ขึ้นด้านบนและมีหางยาว บางครั้งจะมีอวัยวะคล้ายหนวดบริเวณหน้าท้อง ที่ทำหน้าที่คล้ายกับเสาสัญญาณ โดยรวมมีพฤติกรรมคล้ายกับฝูงหมาป่า ที่เป็นสัตว์หวงถิ่น และสามารถออกล่าพร้อมกันอย่างมีกลยุทธ์ ภายใน The Black เราไม่ทราบนะครับว่า Ripper มันมาด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าในมุมของการทหารล่าอาณานิคม Ripper ควรเป็นหน่วยทหารราบที่ตามกวาดล้างมนุษย์ที่เหลืออยู่ พวกที่ซ่อนตามอุโมงค์ต่างๆใต้ดินที่ไคจูไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ในเรื่องนี้เห็นกันอยู่ว่า Ripper มาร่วมมือกับมนุษย์ ผมเลยไม่ทราบว่าเหตุผลที่แท้จริงของ Ripper มันคืออะไร บอกตามตรงว่าผมดู The Black ผ่านๆ ดูไปหลับไป ซึ่งไอ้เจ้า Ripper นี้มันจัดเป็นประเภทหนึ่งแค่ตัวเดียวครับในแฟรนไชส์ อย่างไรก็ตามใน Uprising ภาค 2 มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า Ripper เหมือนกัน แต่จะออกแนวเป็นลูกผสมมากกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลัง ระดับ 2 โอนิบาบะ ไคจูตัวนี้โดยรวมจะมีรูปร่างคล้ายกับปูครับ ที่มีเปลือกทั่วร่างกายสี่ขา และมีมือเป็นก้ามที่สามารถบีบได้ด้วยแรงมากกว่า 50,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว มีอวัยวะคล้ายกับแขนบริเวณทรวงอก ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกในวันที่ 15 มีนาปี 2016 และได้เข้าโจมตีกรุงโตเกียว มาโกะโมริ คือหนึ่งในคนที่อยู่ที่นั่นด้วย และได้โดนเจ้าโอนิบาบะไล่ แต่โชคดีที่เยเกอร์โคโยตี้แทงโก้สามารถเข้ามาช่วยเหลือและสังหารมันได้สำเร็จ โดยอีกหนึ่งไคจูระดับ 2 ที่น่าสนใจก็คือแร็กนาร็อกที่ปรากฏตัวใน comic Tales from the Depths ที่ตัวมันโดยรวมแล้วมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์มากๆ ระดับ 3 Knife Head หนึ่งในไคจูที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเจอครับ ปรากฏตัวในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 2020 มีจุดเด่นบริเวณจมูกที่ยื่นออกมาเป็นสันแหลม สามารถใช้แทงหรือตัดเยเกอร์ได้อย่างง่ายดาย บริเวณด้านหลังมีลักษณะเป็นกระดองแข็ง มีแขนสี่ข้างขนาดเล็ก 2 ขนาดใหญ่ 2 ที่แต่ละข้างจะมีกรงเล็บขนาดใหญ่อยู่ พร้อมลวดลายสีเหลืองเรืองแสงพาดผ่านทั่วลำตัว Knife Head เป็นไคจูตัวแรกที่แสดงกลยุทธ์แกล้งตายครับ ทำให้มันสามารถจัดการยิปซีแดงเจอร์ลงได้ ต่อมาระดับ 4 โอทาจิ ไคจูที่มีช่วงลำตัวยาวที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบ ปรากฏตัวในวันที่ 8 มกราคมปี 2025 มุ่งตรงไปยังฮ่องกง ด้วยเป้าหมายที่จะจับนิวตันกิสเลอร์ โอทาจิเป็นไคจูรูปแบบเดินสี่ขาครับที่ขาหน้าของมันจะยาวกว่าขาหลังคล้ายกับไฮยีน่า โดยบริเวณขาหน้านั้นจะปรากฏเป็นปีกหุบติดอยู่ สามารถกางออกได้คล้ายค้างคาว โดยความสูงสูงสุดที่มันสามารถบินได้ คือขอบชั้นเอ็กโซสเฟียร์ครับ แม้ตอนนั้นมันจะมีเยเกอร์เกาะอยู่ก็ตาม เป็นที่พิสูจน์ได้ว่าไคจูระดับ C มีแรงมหาศาลมากๆ นอกจากนั้นแล้วร่างกายของโอทาจิจะมีช่วงลำคอที่ยาว มีเขาสองข้างพร้อมกับจุดสีเหลืองที่เหมือนกับดวงตา แต่ว่าดวงตาจริงๆของโอทาจิจะอยู่ด้านหลัง และมีกรามด้านล่างที่สามารถแยกออกได้ โดยโอทาจินั้นเป็นหนึ่งในไคจูที่ Precursor ได้ add ความสามารถพิเศษให้ ตรงช่วงลำคอของเธอครับ มันจะมีเป็นถุงอยู่ ที่เธอสามารถบีบเอาไคจูบลูออกมา และพ่นใส่เยเกอร์ได้ ระดับ5 Slattern ไคจูที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเจอ ปรากฏตัวในวันที่ 12 มกราคม ปี 2025 วันดีเดย์ที่ฝ่ายมนุษย์เริ่มแผนการปิดประตูมิติ Slattern ถือได้ว่าเป็นไคจูที่ตัวใหญ่ที่สุดแล้วครับ โดยถ้าถามว่าใหญ่ขนาดไหน ไคจูระดับ 4 ส่วนมากนะครับ หนักประมาณ 2,000 กว่าตัน ประมาณ 2,300 ถึง 2,600 มีแค่ไรจูตัวเดียวที่โดดไป 3,000 กว่า โดยส่วนมากแล้วความสูงของไคจูระดับนี้จะอยู่ที่ราว 100 เมตรต้นๆ แต่ว่าเจ้า Slattern มันสูงถึง 180 เมตร และหนักกว่า 6,750 ตัน Precursor ส่งมันมาเพื่อเป็นปราการด่านสุดท้าย กันไม่ให้มนุษย์สามารถปิดรอยแยกได้สำเร็จ โดยจากรูปร่าง Slattern เป็นไคจูรูปแบบสี่ขาครับ ที่มีส่วนหัวคล้ายกับฉลามหัวค้อน มีกรามขนาดใหญ่อยู่ด้านล่าง ทรวงอกมีหนามแหลมที่พาดผ่านไหลไปถึงด้านหลัง ร่างกายมีความทนทานสูง ทำให้สามารถทนการโจมตีจากอาวุธนิวเคลียร์ได้ โดยจุดเด่นมากที่สุดของ Slattern ก็คือหางทั้ง 3 เส้นของมันครับ ที่มีแรงมหาศาลมากๆ มากพอที่จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาในแรงดันใต้มหาสมุทรที่ลึกที่สุดในโลกได้อย่างรวดเร็ว โดยสุดท้าย Slattern ได้โดนยิปซีแดนเจอร์จัดการไปพร้อมๆกับระเบิดโรงงานสร้างไคจูภายใน Anteverse แต่ว่าทางนี้มันก็ยังมีไคจูอีกหลายตัวนะครับที่ไม่ได้ถูกจัดระดับเอาไว้ อย่าง Trespasser ไคจูตัวแรกก็ยังไม่ถูกจัดระดับ แต่คาดว่าไม่น่าเกิน 2 หรือ 3 ร่างกายของไคจูนั้นมันมีความน่าสนใจอย่างมากครับ ไม่ใช่แค่เพราะมันเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ แต่มันเพราะว่าเจ้าอสุรกายพวกนี้มันเป็น silicon-based organism สิ่งมีชีวิตที่มีธาตุหลักในร่างกายเป็นซิลิคอนไม่ใช่คาร์บอนแบบมนุษย์เรา หรือสัตว์บนโลก ทำให้ถึงแม้มนุษย์จะสามารถจัดการกับไคจูได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลานานมากๆครับร่วมหลายปี กว่าที่พวกเราจะสามารถเข้าใจระบบการทำงานเบื้องต้นของร่างกายมันได้ ไคจู ตัวมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายขนาดมหึมา สามารถสูงได้หลายร้อยเมตร และหนักได้มากกว่าหลายพันตัน ซึ่งด้วยมวลร่างกายขนาดนี้ครับมันเลยทำให้ตัวมันมีระบบการทำงานที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆ แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างสิ้นเชิง และเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกระสุนหรือระเบิดไม่สามารถระคายผิวมันได้ โดยภายในร่างกายของพวกไคจูนั้น แม้จะเป็น silicon based life form แต่โดยรวมแล้วก็มีโครงสร้างคล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่มีแกนสันหลัง มีกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่คล้ายกัน สามารถจัดได้ว่าเป็นพวกเดินสี่ขาหรือสองขา ที่ส่วนมากถ้าเป็นไคจูประเภทเดินสองขา พวกมันจะมีแขนสี่ข้าง เพื่อใช้ในกลยุทธ์หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ทางนี้สิ่งที่แตกต่างที่สุดระหว่างไคจูกับสัตว์บนโลกนั้น ก็คืออวัยวะภายในครับ แม้มันจะน่าเสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นอย่างชัดเจนว่าภายในร่างกายของไคจู มันมีอวัยวะอะไรบ้าง แต่ตัวภาพยนตร์ก็บอกเรามานิดหน่อยครับ หลักๆ คือสมองและเลือด อย่างแรกคือสมอง เนื่องจากไคจูนั้นมันมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆ มันเลยทำให้ถ้าหากมันมีสมองแค่อันเดียว ตัวสมองก็จะรับภาระหนักเกินไป และมีความเป็นไปได้ว่ากระแสประสาทที่ส่งมาจากสมอง เพื่อไปควบคุมกล้ามเนื้อต่างๆ จะเดินทางได้ช้ากว่าที่มันควรจะเป็น ด้วยเหตุนั้นพวก Precursor จึงต้องใส่สมองลงไป 2 อันครับ เพื่อให้ไคจูมีประสิทธิภาพการใช้งานสูงสุด 1 อันเพื่อควบคุมร่างกายส่วนหน้า อีก 1 อันเพื่อควบคุมร่างกายส่วนหลัง ซึ่งถึงแม้ว่าขนาดตัวที่มโหฬารของมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็จริง แต่ถึงอย่างนั้น แม้มันจะสร้างมลพิษระยะยาว แต่นิวเคลียร์ก็ยังสามารถพอจบงานได้อยู่ดี ความน่ากลัวจริงๆของไคจูมาเริ่มในตอนที่มันตายต่างหาก สิ่งที่อันตรายมากๆของไคจู คือเลือดของมันครับที่ถูกเรียกว่าไคจูบลูที่จะกระจายออกมาในตอนที่มันตาย เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ โดยไคจูบลูนี้ มันมีลักษณะเป็นของไหลสีฟ้าทำหน้าที่คล้ายกับเลือดของสัตว์ แต่จะแตกต่างตรงที่ไคจูบลูเป็นของเหลวที่มีแอมโมเนียเข้มข้นเป็นเบสทำให้ถ้ามนุษย์สูดเข้าไป ก็จะเกิดอาการแสบร้อนอย่างมากบริเวณดวงตา จมูก ลำคอ ระบบทางเดินหายใจ อาจทำให้ตาบอด ปอดเสียหาย และนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ซึ่งนี่ยังไม่นับรวมความเป็นกรดของแอมโมเนียอีกนะครับ ไคจูบลูมันมีความเป็นกรดอย่างมากจนสามารถกัดกร่อนสภาพแวดล้อมโดยรอบได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มความเสียหายยิ่งขึ้นไปอีกทำให้เมื่อใดก็ตามที่มันมีการปนเปื้อนของไคจูบลูพื้นที่บริเวณนั้นจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้จนกว่าจะมีการจัดการ ซึ่งด้วยความสามารถนี้เองครับมันเลยทำให้การต่อสู้กับไคจูเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆ การจะจัดการพวกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น เยเกอร์จะต้องสร้างบาดแผลให้น้อยที่สุด แต่ก็ต้องรุนแรงมากพอที่จะสังหารมันได้ แน่นอนว่ามันยากครับ มันเลยทำให้เยเกอร์มีการติดตั้งอาวุธแบบพิเศษที่สามารถห้ามให้ไคจูบลูแพร่กระจายได้ ส่วนมากเป็นพวกอาวุธความร้อนสูงที่สามารถทำลายและสมานเนื้อเยื่อได้ในคราวเดียว Precursor ทราบดีว่าไคจูบลูเป็นภัยอย่างมากกับมนุษย์ พวกมันเลยใส่ระบบทำลายตนเองลงไปในร่างของไคจูด้วยครับทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ไคจูพ่ายแพ้ ตอนที่มันตาย กระบวนการย่อยสลายจะเริ่มขึ้นทันที เพื่อแพร่กระจายไคจูบลูให้มากที่สุด และเป็นการป้องกันไม่ให้ฝั่งมนุษย์สามารถศึกษาไคจูได้ อีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า Precursor ได้สร้างไคจูมาให้ดีกว่าตัวเองหรือเปล่า คือความสามารถในการปรับตัวครับ ร่างกายของไคจูสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ สามารถหายใจหรืออาศัยอยู่ในสภาพที่ไม่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต เช่นใต้ผิวโลกที่มีความร้อนสูง ใต้มหาสมุทรที่หนาวเย็นพร้อมกับแรงดันมหาศาล หรือแม้แต่อาศัยอยู่ในอวกาศได้ชั่วขณะ มันเลยอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขนาดนี้ขึ้นมาได้ หาดาวดวงใหม่และตั้งอาณานิคมน่าจะง่ายกว่า แถมทรัพยากรก็น่าจะเยอะกว่าโลกด้วย ในด้านการออกแบบ ไคจูถูกสร้างขึ้นมาโดยอิงจากรุ่นพี่ของมันครับ ทางโคลเวอร์ในโคลเวอร์ฟิลด์ godzilla ที่หนึ่งในสิ่งที่เหมือนกันมากที่สุด ก็คือปรสิตที่ติดมาด้วย บนร่างกายของไคจูนั้นจะมีปรสิตเกาะอยู่ มนุษย์เรียกมันว่าไคจู skin mite ที่จะเกาะแล้วคอยดูดแอมโมเนียเป็นอาหารทำให้ในช่วงแรกที่ host ของมันตาย มันจะเพ่นพ่านไปทั่ว แต่โชคดีที่ไคจู skin mite ง่ายต่อการรับมือ และไม่เป็นภัยต่อมนุษย์ ส่วนมากจะตายไปเองในตอนที่มันไม่ได้รับสารอาหาร โดยเชื่อกันว่าไคจู skin mite นี้ น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ใน Anteverse และอาจจะเกาะพวกไคจูมาด้วยตอนสร้างเสร็จ ถึงแม้ว่าไคจูจะถูกโคลนขึ้นมาจากสาย DNA เดียวกัน แต่ว่าจากฝีมือของ Precursor ก็ยังสามารถทำให้ไคจูแต่ละตัวมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองได้ครับ ทั้งรูปร่างและความสามารถ ในช่วงตอนที่เกิด Kaiju War ขึ้น ช่วงตอนที่มนุษย์มีเยเกอร์แล้ว Precursor ได้เร่งการพัฒนาไคจูเพื่อรับมือในจุดนี้ทำให้ไคจูที่ออกมาแต่ละตัว จะมีความสามารถที่ทรงพลังกว่า แปลกกว่าร่างกายใหญ่กว่าตัวก่อนเสมอ อย่างโอทาจิที่มีความสามารถในการพ่นกรดความกัดกร่อนสูง ที่จะสร้างความเสียหายมหาศาลให้กับเยเกอร์ และจากที่มันเป็นประเภท 4ทำให้โอทาจิมาสามารถรับมือกับคริมสันไต้ฝุ่น และสไตรเกอร์ยูเรกาได้พร้อมกัน ยังไม่นับรวมเรื่องที่มันสามารถบินได้ แต่ตรงนี้ตามที่คนเขียนบอกไว้โอทาจิไม่ใช่ไคจูตัวเดียวที่สามารถบินได้ หรือไม่ก็อีกตัวครับเลเทอร์แบ็ก ที่ตัวมันสามารถสร้างระเบิด EMP เพื่อรบกวนการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ นอกจากนี้มันยังมีไคจูอีกประเภทด้วยนะครับ ภายใน Uprising และ The Black ตัวเรื่องได้ให้เรารู้จักกับไคจูแบบใหม่ พวกลูกผสมไฮบริด ในตอนที่นิวตันกิสเลอร์ได้ทำการเชื่อมประสาทกับสมองไคจู พวก Precursor ก็สามารถรับรู้ได้เช่นกันครับ มาถึงส่งเลเทอร์แบ็กกับโอทาจิมาเพื่อจัดการเขา แต่ว่าเมื่อแผนการทุกอย่างจบลง รอยแยกถูกปิดไปแล้ว นิวตันอาจจะเกิดอาการเสพติด หรือไม่ก็ทำการทดลองอะไรบางอย่าง ทำให้เขาเชื่อมประสาทกับสมองไคจูเรื่อยมาจนสุดท้าย Precursor สามารถควบคุมเขาได้ และสั่งให้นิวเริ่มแผนการเปิดรอยแยกใหม่อีกครั้ง นิวตันได้เข้าไปตีสนิทกับกลุ่มอุตสาหกรรมเฉาครับและได้เสนอไอเดียโดรนหุ่นเยเกอร์ไร้คนขับให้ขณะเดียวกันนิวก็แอบใช้ทรัพยากรของเฉาในการสร้าง Obsidian Fury หุ่นเยเกอร์รุ่น prototype ที่ถูกขับเคลื่อนโดยสมองของไคจู Obsidian Fury ได้เข้าโจมตีงานประชุมที่ฝ่ายมนุษย์จัดขึ้นทำให้ตัวมันโดนตามล่าจนสุดท้ายฝ่ายมนุษย์ได้ทราบแผนการทุกอย่างของนิวตัน พวกโดรนที่ถูกสร้างขึ้นมามันมีสมองของไคจูบรรจุอยู่ที่เมื่อได้รับคำสั่งเนื้อเยื่อของไคจูพวกนี้ก็จะกินทะลุร่างโดรนออกมาและเริ่มสร้างรอยแยกทั่วขอบแปซิฟิกโชคดีที่ฝ่ายมนุษย์สามารถหาทางปิดมันได้ครับแต่โชคร้ายที่มันมีไคจู3ตัวหลุดมาได้ อีกหนึ่งสิ่งที่นิวตันทำการสร้างขึ้นมาคือหุ่นยนต์ขนาดเล็กครับที่ถูกเรียกว่าริปเปอร์ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเนื้อเยื่อของไคจูเป็นส่วนประกอบ โดยพวกมันมีเพียงแค่หน้าที่เดียวเท่านั้นครับคือการผสานร่างกายของไคจูทั้ง3เข้าด้วยกันทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตลูกผสมแบบใหม่ เกิดเป็นเมกาไคจูที่ใหญ่ซะยิ่งกว่าสแลตเทิร์น สูงราว128เมตรและหนักถึง 7,860 ตัน แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าไคจูลูกผสมหุ่นยนต์ใน Uprising คือไคจูผสมมนุษย์ใน The Black ครับ หลังจากที่เมกาไคจูถูกจัดการไปในปี 2035 ในปีเดียวกันนี้เองครับ มันได้มีรอยแยกปรากฏขึ้นที่ออสเตรเลียพร้อมกับการบุกรุกของไคจูที่โฟกัสไปแค่จุดๆเดียวส่งทั้งเลเทอร์แบ็กมูทาวอร์และสแลตเทิร์นมาพร้อมกันก่อให้เกิดเป็นสงครามที่ภายหลังจะรู้จักกันในชื่อ Uprising War ซึ่งระหว่างสงครามนี้เองครับไคจูลูกผสมมนุษย์ก็ปรากฏตัวขึ้นก่อนจะถูก PPDC จับตัวไปตรวจสอบแต่ก็ไม่นานครับหลังจากที่ถูกขังฐานทัพของ PPDC โดนโจมตีทำให้ไคจูตัวนั้นถูกทิ้งไว้ในแท้งโดยต่อมาสองพี่น้องทราวิสก็ได้มาเจอเข้าครับทำให้ทั้งสามเริ่มสนิทกันตัวไคจูก็เหมือนจะไม่มีพิษภัยอะไร ราวกับว่าไม่ได้ถูกเชื่อมด้วย Hive Mind และอยู่ใน stage การเรียนรู้ โดยเมื่อเรื่องดำเนินไปความสัมพันธ์ของทั้งสามเนี่ยก็แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับจนในที่สุดตอนที่หนึ่งในสองพี่น้องโดนโจมตีเด็กคนนี้ก็เปิดเผยพลังของตนเองสามารถแปลร่างเป็นไคจูระดับ2ได้ แต่จริงๆจะเรียกว่าลูกครึ่งมนุษย์ก็ไม่ถูกนักนะครับแต่มันออกแนวเป็นไคจูที่มีความสามารถในการปลอมตัวเป็นมนุษย์มากกว่า อย่างไรก็ตามเราก็ยังไม่รู้จุดกำเนิดชัดๆนะครับต้องรอดูกันต่อไป นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Pacific Rim กับเรื่องราวของไคจูและ Precursor นะครับหวังว่าจะชอบกัน คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Pacific Rim ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับใครที่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ทุกๆ1ไลค์คือน้ำหนักของไคจู The Codex ครับเราจะมาพิชิตเมกาไคจูกันต้องใหญ่กว่าให้ได้ โดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามาและขอขอบคุณสุดแตงทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.